กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ข้อมูลบนนะครับ เด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 8 เด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 8 2 ตัวบนนะครับ จับคู่นะครับ 15 25 65 75 95 28 78 98 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 2 7 5 4 7 5 6 7 5 2 7 5 4 7 5 6 7 5 นะครับ ล่างนะครับเด่นให้หลัก 6 รองให้หลัก 5 เด่นให้หลัก 6 รองให้หลัก 5 จับคู่ล่างนะครับท่านผู้ชม 2 6 4 6 7 6 9 6 5 0 5 7 5 8 5 9 2 6 4 6 7 6 9 6 5 0 5 7 5 8 5 9 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับ วงในสายล็อกนะครับ บนล่างกลับด้วยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ วงในสายล็อกนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ 24 26 32 52 56 59 78 79 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ วงในสายล็อกนะครับ บนล่างกลับด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับกลับตัวทุกครั้งนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับงวดนี้ให้หลัก 6 มานะครับ เด่น 6 วิ่ง 6 ลูด 6 นะครับ ชอบ 6 วันนี้จัดเลยนะครับ 6 3 9 6 7 4 3 7 6 3 9 6 7 4 3 7 นะครับกลับตัวทุกครั้งนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน รวยรวยรวยกราบสวัสดีครับ